นี่ไอพี เอ็งรู้ไหม ที่พ่อตั้งชื่อเอ็งว่าปัตตภีน่ะ ก็อยากให้เอ็งรู้คุณแผ่นดินเกิด แผ่นดินไทย ไม่ว่าใครก็อย่าให้มันมาแบ่งแยก พ่อก็ไม่มีอะไรจะให้เอ็ง จะมีก็แต่ดินของที่นี่ ใส่ก่อพระ แม่พระธรณี จะได้ตามไปคุ้มครองเอง
รู้ไหมกว่าพวกเราจะยืนเหยียบอยู่ทุกวันเนี้ย ล้วนมีตำนานความเป็นมายาวนาน ใครอยากฟังเรื่องราวมั่งยกมือขึ้น
นี่อาลี เอ็งปลอมเป็นชาวบ้าน เข้าไปดูไอ้พวกมูลไหม ของแป้งตรงกับระเบิดที่เราวางไว้ อย่าให้มันเหลือสักคน
ผู้หมายต้องคามึงให้ปืน มึงก็ตายอยู่ดี วางระเบิดไว้หมดแล้ว